เกรดหัวของ footlongshoes ครับ นี่เกรดหัวสุดแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เกรดหัวขาย 600 ถึง 650 บาทนะครับราคาส่งนะครับขั้นต่ำ30 คู่ขึ้นไปครับจริงๆแนะนำที่50 คู่นะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับตัวอย่างคร่าวๆมีหลายแนวครับ อันนี้หัวสุดแล้วนะครับไม่มีหัวกว่านี้แล้วครับ นะครับ ไม่มีกรีดไม่มีแต่งเลยครับ เกรดหัวไม่มีเปิดให้คัดนะครับ จัดส่งอย่างเดียวนะครับ พาชมคร่าวๆครับมีอะไรบ้าง นี่ครับ สวยครับ ครับ สภาพพื้นครับ NMD Ultra Boost 9597 Vapor Max ครบครับ Air Max มีครับ พวกบาสก็มีนะครับ หาทางเดิน นะครับ ตำหนิอาจจะมีบ้างนะครับเพราะเป็นมือสองนะครับขอให้เข้าใจก่อนเลยว่าเป็นรองเท้ามือสองนะครับมีตำหนิอยู่แล้วครับ ใครที่รับไม่ได้กับมีตำหนิก็แนะนำมือหนึ่งครับอันนี้จริงๆนะครับมือหนึ่งครับไม่มีตำหนิครับ มือสองคือผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับมีตำหนิอยู่แล้วครับแต่บางคู่จะว่าไม่มีมันก็ไม่มีครับ สภาพครับ ไม่มีกรีดลายครับ นี่ครับ นะครับ
บอกว่าล็อตนี้หมดแล้วแต่ว่าล็อตต่อไปมีอีกแล้ว
ให้ดูจอแดนนะครับ สภาพพื้นเลยครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เทอร์โบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เกรดหัวสุดครับผม